ขอโอกาสพระเถระในการใช้เสียงกล่าวธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัย วันนี้ก็เป็นวัน อังคาร ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันแรม 4 ค่ำเดือนอ้าย วันนี้ก็ เป็น อีกวันหนึ่ง ที่ ได้มี โอกาสในการทำกุศล ในการทำกุศลทำบุญต่างๆ วันนี้ก็นำธรรมะในหัวข้อเรื่อง เกี่ยวกับ เลือกเกิดได้เป็นหัวข้อธรรมะในวันนี้ ปกติเราจะชอบพูดกันว่าเราเลือกเกิดไม่ได้อย่างนี้นะ ส่วน แต่ว่าในทาง คำสอนหรือว่าในทาง ศาสนาก็มีปรากฏ เกี่ยวกับการเลือกเกิดอยู่ ถ้าหากเรา ได้ทำบุญทำกุศลไว้ หรือว่ามีโอกาสได้ รักษาศีล มีโอกาสได้ทำ เกี่ยวกับบารมี เราสามารถจะเลือกเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้ เลือกเกิดเป็นเทวดา ในชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกเกิดเป็นพรหมถ้าหากเราเจริญฌานได้นะ เราก็จะไปเกิดเป็นพรหมได้ แม้ที่สุดสามารถทำตนให้พ้นจากทุกข์ เป็นพระโสดาบัน พระอรหันต์ และเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ถ้าหากเรา ทำกุศล หรือว่าทำบารมีมา เราสามารถทำเหตุอย่างนั้นได้โยมอันนี้คือ ในหัวข้อเรื่องของวันนี้คือเราสามารถ เลือกเกิดได้แต่ต้องมีข้อแม้ว่าคุณต้อง มีศีลเพียงพอ มีบุญเพียงพอนะ ก่อนที่จะเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นเทวดา ไม่ใช่อยากจะเกิดก็เกิดไม่ได้นะ ใน เรื่องที่จะกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องของ ปฏิปูชิกา เรื่องปฏิปูชิกาโยม น่าจะมีโอกาสได้รับฟังอยู่ จะนำเอาคาถามาสวดให้ฟังนะ ปุพพานิเหวาปจินันตัง พยาสัตตมนาสังนารัง อติตังเยวากาเมสุ อันตโกกุรุเตวสัง มัจจุ ผู้ทำซึ่งที่สุด กะทำ ชนผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆเลือกเก็บดอกไม้อยู่เทียวผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลายนั่นแหลสู่อำนาจ นี่ก็เป็น พระคาถานะโยม ซึ่งปกติของคนเราหรือว่า สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็ตาม เมื่อยัง ไม่อิ่มอยู่ในกาม มีวัตถุกาม กิเลสกาม วัตถุกามคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ส่วน กิเลสกามคือมีโลภะเป็นต้น มีโลภะเป็นต้นคือมีโมหะด้วยเนี่ย เกี่ยวกับกิเลสกาม ยังไม่มีโอกาสได้อิ่มจากวัตถุกามก็ สิ้นชีวิตเสียแล้วนะ มีเรื่อง ปรากฏในธรรมบท ในวรรคของปุพพวรรคเรื่องของนางปฏิปูชิกา มีเรื่องว่า เรื่องได้เกิดขึ้น ที่ เทวดาชั้นดาวดึงส์นะโยม มีเทพบุตร มาลาภารีหรือว่า เป็นเทพบุตรที่มีนางอัปสร บริวารเป็นบริวารแวดล้อม500นางนะ คือมีนางอัปสร หรือว่านางเทพธิดา พอสมควรอยู่นะ คือเทพบุตรเพียงตนเดียวแต่มีนางอัปสรมาก แสดงว่าทำบุญมาพอสมควร มาลาภาลีนี่ก็เป็นคนร่าเริงมีความสุข กับการ เสวยกามคุณ มี เกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรส แต่ละวันก็ไม่ได้ทำอะไร ที่จะนอกเหนือจากการเสพ วัตถุกามโยม มีการไปสู่ต้นไม้ ดอกเก็บดอกไม้ที่ตกอยู่ หรือให้นางเทพธิดานั้น เก็บแล้วอย่างนี้นะโยม หรือขึ้นไปเก็บที่ต้นไม้นั่นแหละ คือทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุขที่สุด ปกติของการ ทำความสุขก็อย่างนี้โยมไม่มีกิจอย่างอื่น อาหารก็อาหารเป็นทิพย์ที่อยู่อาศัยวิมานก็เป็นทิพย์ ไม่ต้องทำงานทำไร่ไถนา ไม่ต้อง อาบเหงื่อต่างน้ำนะหาเช้ากินค่ำไม่มีเลยโยม ทำแต่ความสุข เพราะเกิดเป็นเทวดา และอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็มีอายุยืน ทีนี้ ในขณะที่นางเทพอัปสรนั้นเก็บ ดอกไม้อยู่ เหตุการณ์ที่ไม่คิด ไม่คาดคิดนะโยมเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ที่จะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นแก่นางเทพธิดาตนหนึ่ง เรียกว่านางเทพธิดา องค์หนึ่ง คือสิ้นชีวิตในขณะที่เก็บดอกไม้นั่นแหละ แต่ว่าการตายของเทวดาไม่เหมือนของมนุษย์เรานะ ที่จะ ทิ้งซากศพไว้แต่เทวดาตายไปแล้วก็เหมือนกับเปลวไฟหรือว่าเปลวของเทียนใช่ไหมมันดับ ก็หายไปอย่างนี้นะเรียกว่าเทวดาตาย ต่างจากคนเราตายนะ คนเราตายก็ยังมีการทิ้งซากศพไว้อย่างนี้ แต่เทวดาตายแล้วก็ไม่ทิ้งและไม่มีซากศพไว้ เทพธิดานั้นเมื่อตายจากชั้น ดาวดึงส์ที่เป็นชั้นแห่งความสุขมีความสุขมาก แต่ก็ตายนะ บางทีเราอยากจะเป็นเทวดาอยากจะมี เกี่ยวกับ ของทิพย์ต่างๆที่เป็นวัตถุหรือว่าเป็นอาหารก็ดีเป็นที่อยู่อาศัยเป็นทิพย์ อยากจะเป็นเทวดา ทำบุญก็ปรารถนา แต่หารู้ได้ไหมว่าเป็นเทวดานั้นก็ไม่พ้นจาก ความเกิดแล้วก็ความตายอยู่ ถึงเขาไม่แก่นะเทวดาเขาไม่แก่ไม่เหี่ยวไม่ย่นอย่างมนุษย์เรา แต่ถึงเวลาแล้วเขาก็ต้องตายอันนี้คือเป็นที่สุดของสัตว์ที่มีเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง มีตาย ซึ่ง นำทุกข์มหาศาล ให้แก่เรา ถ้าตายไปแล้วไปเกิดในนรกก็ยิ่งทุกข์มหาศาลแต่ถ้าตายไปแล้วเกิดในสุคติก็มีทุกข์อยู่แต่ก็ไม่มากเทียบเท่ากับนรก ทีนี้ เทพธิดาตนนั้นหลังจากที่ จุติคือตายจาก ชั้นดาวดึงส์ไปแล้วก็ มาเกิดเป็นมนุษย์ จากเทพอัปสรก็มาเกิดเป็น จากผู้หญิงก็มาเกิดเป็นผู้หญิงอีกนะโยมผู้หญิงสู่ผู้หญิง เรียกว่าจิตใจยังเกี่ยวข้องอยู่กับความเป็นหญิงอยู่ โยมชอบไหมความเป็นผู้หญิงที่เกิดมาเป็นผู้หญิงอย่างนี้ ไม่ชอบนะ อาตมาเคยถามโยมที่เขาทำบุญ เกี่ยวกับบูชาเจดีย์ก็ตามอะไรก็ตามนะ ถามว่าโยม ทำบุญอย่างนี้เป็นบุญมหาศาลมากแล้วโยมตั้งความปรารถนาว่าจะไปเกิดเป็นผู้หญิงอีกไหมหรือว่าจะเป็นผู้ชาย เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นผู้หญิงอีก เพราะเขาชอบแบบติดข้องกับการแต่งเนื้อแต่งตัวเกี่ยวกับการประดับประดาที่มี มากมายกว่าผู้ชายนะผู้ชายก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกแต่ผู้หญิงเขามีผ้าสีนั้นสีนี้ประดับด้วย อย่างนั้นอย่างนี้นะ ก่อนจะออกจากบ้านได้โอ้โหใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงอย่างน้อย ถ้า บางคนมากก็ชั่วโมงหนึ่งนะต้องรอก่อน ความชอบหรือว่าความติดข้องในความเป็นหญิงก็ยังมีอยู่ เมื่อเป็นเช่นนั้น มาเกิดในตระกูลของ ตระกูลหนึ่ง อยู่ในกรุงสาวัตถี เมื่อนางระลึกชาติได้ว่าเราเคยเป็น ภริยาเคยเป็นภริยาของมาลาภาลีเทพบุตร ก็อยากจะเป็นภริยาอีก ก็เลย ระลึกชาติได้นะว่าตัวเองเคยเป็นภรรยาของเทพบุตรแต่ก็อยากจะเป็นภรรยาเขาอีก เมื่ออายุของนางได้16 ปี นางก็ไปสู่ตระกูลของสามี ทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งหรือว่าการบูชาก็ตามการ ทำบุญด้วยสิ่งต่างๆการบูชาด้วยของหอมดอกไม้เป็นต้น มีการทำทานนั่นแหละ ก็ตั้งความปรารถนาว่า อยากจะเกิดในสำนักของสามีอีก ชอบอย่างนี้นะ เมื่อเป็นเช่นนั้น <coughs> ก็ได้มีชื่อ ไปทำบุญอยู่ที่วัด <coughs> ไปทำบุญอยู่ที่วัด เมื่อนางปรารถนาว่าบุญกุศลที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งนี้ ส่วนแห่งบุญนี้จงเป็นปัจจัยเพื่อประโยชน์แก่บังเกิดอันบังเกิดในสำนักของสามีสำนักสามีของเรา ก็มีชื่อว่าปฏิปูชิกา ปฏิปูชิกาคือ นางนี้ มีชื่อว่าย่อมปรารถนาสามีเท่านั้น ทำบุญแต่ละครั้งก็อยากจะ ไปเกิดในสำนักหรือไปเกิดในชั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ของสามี อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ ให้เห็นว่าคนเราเมื่อที่เกิดเป็นผู้หญิงหรือว่าอยากจะเกิดอีกและทำบุญแต่ละครั้งก็น้อมไปเพื่อที่จะเป็นผู้หญิงหรือว่าเพื่อที่จะเกิดในเทวดานั้น บุญกุศลทำแต่ละครั้งก็ไปส่งผล เมื่อนางทำบุญแต่ละครั้ง โดยการล่วงไป หลาย หลายปีโดยที่สุดแล้วนางก็ได้บุตร มีบุตรอยู่สี่คน ตอนเป็นมนุษย์นะมีลูกอยู่4 คน และทำบุญทุกครั้ง มีการทำทานมีการฟังธรรมรักษาศีล แล้วสุดท้าย นางทำบุญตอนเช้านะวันสุดท้ายคือทำบุญตอนเช้า พอที่สุดแห่งวันคือตอนเย็นภาคค่ำ นางก็ถึงแก่กรรมคือสิ้นชีวิตไปในที่สุด แล้วนางไปเกิดใน ชั้นดาวดึงส์นั่นแหละที่เก่าที่เดิม อัศจรรย์ไหม เมื่อเกิดปุ๊บ เทพพบุตรก็เอะใจว่าตอนเช้าไม่เห็นแต่พอตอนค่ำกลับเห็นนางก็ถามว่า นางหายหน้าไปไหน ตอนเช้าไม่เห็นเห็นตอนค่ำ นางก็บอกว่าไม่ได้หายไปไหนดอกแต่ว่า ตนเองนั้นจุติคือตายจากเทวดาไปเกิดในโลกมนุษย์ เทพบุตรก็ถามว่าในโลกมนุษย์นี้ คนส่วนมากทำอะไรกัน มีการทำบุญทำทาน หรือว่ายังประมาทอยู่ยังนอนอยู่อะไรอย่างนี้นะ นางก็ตอบว่า โลกมนุษย์นี้ ส่วนมากก็ประมาทอยู่ พากัน คิดว่าอายุของตนเองนี่นะ100 ปี ปกติในโลกมนุษย์นี่มีอายุอยู่100 ปี ถ้ามากกว่านั้นก็ เล็กน้อย ก็ตายแล้วอายุนะเกณฑ์อายุของมนุษย์ ในปัจจุบันนี่แหละ หรือว่าปัจจุบันนี้ก็75 ปีอย่างที่เราได้ศึกษาในอภิธรรมเนาะเกณฑ์อายุของมนุษย์แต่ละปีก็แตกต่างกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น เทพบุตรก็ถามว่า โลกมนุษย์นี้เขาทำอะไรกัน นางก็ตอบว่า คนส่วนมาก คนส่วนมากคนส่วนใหญ่ก็ประมาทโยม ประมาทนะไม่ได้ทำบุญอะไรอย่างยิ่ง ประมาทอยู่ นาง คิดว่าอายุของเรา100 ปีนี้มนุษย์คิดว่าอายุ ของเรานี้อยู่เป็นอสงไขย อสงไขยปีนะ คือคิดว่าไม่แก่ไม่ตายนั่นแหละ มีความประมาทอยู่อย่างนี้ เทพบุตรก็ คิดว่าเราจะพ้นจากทุกข์เพราะเห็นว่า เกิดความสังเวชนะเกิดความสังเวชขึ้น อายุมีประมาณ ขนาดเทวดาอายุเขามีประมาณอยู่ถ้าเทียบเท่ากับมนุษย์คือ36 ล้านปี ของมนุษย์ 1,000 ปีทิพย์ของเทวดา มี30 วัน แล้วก็มี12 เดือนเป็น1 ปี30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปีเหมือนมนุษย์นี่แหละแล้วอายุของเทวดาก็ 1,000 ปีทิพย์ ก็เห็นว่า อยากจะพ้นจากทุกข์โยม เมื่อเป็นเช่นนั้น เทวดาจึง อยากจะพ้นจากทุกข์จึงได้ ไปเข้าเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าจำไม่ผิดนะคือไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ แสดงธรรมกล่าวธรรม ให้แก่ภิกษุทั้งหลายนะ น่าสังเวชนะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อย ทั้งน้อยแล้วก็มีทุกข์มาก แล้วก็ได้ตรัสคาถานี่แหละว่า มัจจุผู้ทำซึ่งที่สุดกระทำชนผู้มีใจคล่องในอารมณ์ต่างๆเลือกเก็บดอกไม้อยู่เที่ยว ไม่อิ่มอยู่ในกามนั่นแหละ ให้อยู่ในอำนาจคือให้ถึงแก่ความตาย อันนี้พระเจ้าได้กล่าวแก่ภิกษุนะโยม พระองค์ก็ได้ตรัสแก่ภิกษุ พอพระภิกษุเกิดความสังเวชว่าตอนเช้า นางผู้นี้นางปฏิปูชิกานี่คือทำบุญทำทานมีการปูลาดอาสนะคือมีตั้งน้ำฉันน้ำไซให้แก่พระภิกษุ พอตอนเย็นก็ไม่เห็นแล้วเกิดความสังเวชว่านางนี้ได้ตายไปแล้ว ภิกษุที่เป็นปุถุชนอยู่นะ บางท่าน ก็ยังร้องไห้อดกั้นไม่ได้อย่างนี้นะคือร้องไห้อยู่ และพระองค์ก็ได้ตรัสคาถานี้แก่ภิกษุ ซึ่งมีใจความว่า เลือกเก็บดอกไม้อยู่คือผู้มัวเลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณทั้งหลาย เนื่องด้วยอัตภาพและเนื่องด้วยเครื่องอุปกรณ์อยู่ คือการมัว เก็บดอกไม้นั้นเปรียบเสมือนกับกามคุณทั้งหลายโยม ที่ มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสอย่างนี้ ทำให้จิตใจของสัตว์ทั้งหลายมีความคล่องอยู่จิตใจซ่านไปในอาการต่างๆอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงหรืออารมณ์ที่ถึงแล้วอย่างนี้ ไม่อิ่มอยู่ในกาม แบบกำลังเสวยกามอยู่ก็ถึงแก่ความตายไป มีความทุกข์ เกี่ยวกับการแสวงหาได้มาแล้วการใช้สอยและการเก็บไว้ ปกติคนเราก็อยากจะ มีวัตถุอุปกรณ์อยู่มาก แต่ว่า ก่อนที่จะได้มาก็ต้องแสวงหา แล้วแสวงหาบางทีก็ประสบกับความทุกข์นะถ้าเป็นมนุษย์แต่ถ้าเป็นเทวดาก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะเขามีของทิพย์อยู่ แค่มีความคิดอยากจะได้ก็เกิดขึ้นแล้ว และมัจจุผู้ทำที่สุดคือความตายเรียกว่ามรณะคือ พาผู้ข้ามควรร่ำไรไปให้ถึงอำนาจของตนคือให้ถึงแก่ความตาย ในเวลาที่จบเทศนานี้สนเป็นอันมากบรรลุอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้น คือพระองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุนะโยม อันนี้อาตมาก็เทวดาอาจจะลงหรือไม่ลงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีคำกร ฝากไว้นะให้เป็นข้อคิดโยมในการใช้ชีวิตของเราเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีตายเป็น เรื่องธรรมดาของสัตว์ไม่สามารถที่จะห้ามได้ วัวควายตายเหลือไว้เพียงเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาไว้เป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้เพียงชั่วกับดี บรรดามีประดับไว้ในโลกโลกา ทรัพย์สมบัติ หาไปไม่ได้แน่นะโยม เว้นเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ที่เราแสวงหาทรัพย์สินมากมายสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งไปแม้แต่ร่างกายเราก็ยังเอาไปไม่ได้อย่างนี้ แล้วเราจะมาทุกข์เกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตอยู่แบบความ อดอดอยากอยากอย่างนี้นะเพื่อที่จะเก็บโดยที่ไม่รู้วิธี แต่ถ้ารู้วิธีแล้วนำทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยากลำบากนี้เพื่อที่จะทำบุญกุศลให้ มากยิ่งยิ่งขึ้นไป และทำที่สุดแห่งทุกข์คือ ปรารถนาให้เราได้พ้นจากทุกข์อย่างนี้เป็นต้น ในวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ ด้วยบุญด้วยกุศลที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็เป็นปัจจัยให้เราได้ประสบพบเจอแต่ความสะดวก และบุญกุศลที่เราได้ทำแต่ละครั้งนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ พ้นจากทุกข์ บรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ